กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก มาสรุปผลสรุปหวยรัฐบาลลาวนะครับหรือว่าลาวพัฒนานะครับวันที่26เดือน7 64นะครับ มาเบิ่งผลสรุปนะครับว่ามันออกตัวใดนะครับเด้อ แนวทางที่ออกนะครับ มันออก6ตัวก็ นี่แหละครับ77177 509นะครับ77509 7509 50 509นะครับมาเบิ่งว่าครับผมให้ตัวใดนะครับ อันนี้1771นี่นะ แต่ละที่ให้ไม่เหมือนกันนะครับ7117บนหรือล่างน่าจะเป็นบนบางที่ก็ให้เป็นล่างนะครับ แต่ละพื้นที่ให้บ่คือกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้คือว่าเขา7509 75นี่ ก็ตัวที่ผมมักอันนี้คือว่าเขานะครับเด้อ ประเภทศูนย์ผมให้มาแต่ เสียดาย07มันให้ผมให้เบิดให้มาฮอดครับ09บ่มี0550ก็บ่มีครับขอโทษอภัย สรุปแล้วก็ ถือว่าก็เข้า7117นะครับ แต่ว่า77นี่นะครับ77ตัวนี้เนาะ เลขเบิ้ลมันก็ยังมานะครับนะ เลขเบิ้ลก็เข้าแต่ว่าโอเคอยู่ ตามต่อครับตามต่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ กระดาษกระเปียกหาขัวมาไปยัง แนวทางนะครับ ลาวพัฒนา หรือว่า รัฐบาลลาวนะครับ ประจำวันที่ พฤหัสนะครับวันที่29ครับ64ครับ ผมให้3ตัวมานะครับ 791 073 733ครับ ผมมาเจาะ2ตัวให้นะครับเด้อ3ตัวแล้วเราไปลืมไปจับเอากันครับว่าเรามักตัวใดจับเอานะครับ ที่สำคัญอย่าลืม วิ่ง บนกับล่างนะครับเด้อ มักตัวใด ผมให้เด่น3เด่น9ครับ กับเด่น4นะครับ อันนี้ก็วิ่งบนนะครับ30 31 34 37 36ครับ91 92 93 94 97ครับ40 43เฮ้ย43 34ตัวนี้โทษครับ42 45 48แล้วก็47ครับ กันเบิ้ลนะครับ กันเบิ้ล คือเก่าแล้วครับผม 33 99 44นะครับ กันนะครับ กัน 63 69 64ครับ ก่อนจากลาไปอย่าลืมนะครับ โควิด-19 มันมาอันตรายแล้ว ไปไสมาไสก็ดูแลสุขภาพดีนะครับเด้อช่วงนี้ผมอาจตอบคอมเมนต์ช้าเพราะว่าผมก็บ่สบายครับถูกกักตัวพร้อมกักตัวบริเวณไปไสก็บ่ได้ครับความรักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอครับขอบคุณครับ